สวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปเยี่ยมชมบ้านอิสานสมัยเก่าครับ โดยลักษณะบ้านก็จะเป็นบ้านยกสูงนะครับ ด้านล่างปล่อยโล่งครับ ขึ้นมาบนบ้านก็จะนี่เลยครับ เจอสิ่งแรกก็คือฮ้านแอ่งน้ำครับฮ้านแอ่งน้ำก็คือที่เก็บกักน้ำนะครับ ไว้สำหรับต้อนรับแขกหรือไว้สำหรับคนในครอบครัวครับ ก็จะเป็นที่กินน้ำโดยเฉพาะครับ ต่อมาก็จะเป็นเฮือนไฟครับ เฮือนไฟก็จะมีขี้ไฟ มีบ่ม มีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับก็แยกส่วนเป็น ถ้าสิเว้าให้เข้าใจง่ายๆนั่นก็คือห้องครัวนั่นเองครับ ที่นึ่งข้าวนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องครัวทุกอย่างครับ อ่า เตาไฟเนาะ อันนั้นเตาไฟ เป็นกลมๆนั่นก็จะเป็นบ่มนะครับ บ่มสายข้าว ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเครื่องใช้สอยที่เกี่ยวกับการทอผ้าครับ สิเป็นอัก สิเป็น แนวกวักด้ายนะครับ บ้านก็จะเป็นลักษณะพักๆนะครับ พักๆนี่หมายถึงเป็นชั้นๆครับ อ่า จั่งที่เราเดินขึ้นมานี่ชั้นที่ อ่า ข้างหน้าก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาอีกระดับที่สอง แล้วก็ขึ้นมาระระดับที่สามถึงจะเป็นในส่วนของห้องนอนครับ เนี่ยครับที่เห็นครับ จะเป็น ครับสำหรับบ้านของอ่าทางอีสานนะครับ ก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับ หรือว่าพื้นที่โล่งไว้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆของ คนในครอบครัวนะครับบ่ว่าสิเป็นงานประเพณีต่างๆนะครับ ที่เห็นเนี่ยครับ ส่วนมากเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิเป็นห้องโถงครับที่ว่างครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานสมัยเก่าเนาะห้องโล่งๆจั่งซี้เขาก็สิเอิ้นห้องเปิงครับ ห้องเปิง ไว้สำหรับจัดกิจกรรมอเนกประสงค์ต่างๆครับสำหรับอ่าเรือนที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะถือว่าเป็นเรือนใหญ่ครับ เพราะว่ามีห้องนอนสามห้องครับก็เป็นห้องพ่อแม่ห้องลูกจั่งซี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรือนใหญ่ครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นอ่าเอิ้นว่าขันกระจ่องเนาะสำหรับใส่อุปกรณ์เคี้ยวหมากหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆสมัยเก่านะครับ ก็จะเป็นกล่องเล็กนะครับ มีช่องสามช่องสี่ช่องครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะมีสามห้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชานบ้านครับ ไว้สำหรับเฮ็ดกิจกรรมภายในครอบครัวครับ ซึ่งจะเป็นเป็นเด็กน้อยแล่นเล่นเนาะคันสมัยเก่า ครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านข้างบ้านนะครับ ก็จะมีเล้า เล้าข้าวนะครับ ซึ่งเป็น ที่เก็บข้าวสำหรับ ไว้กินตลอดทั้งปีครับ หลังจากทำนาเสร็จก็จะเอาไปเก็บไว้ตรง เล้าข้าวครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ นะครับ ด้านล่างก็จะมีการเก็บฟางไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่ส่วนมากทางอีสานก็จะมีการเลี้ยงเลี้ยงควายครับ ไว้สำหรับ ไถนาเนาะสมัยเก่า เนี่ยครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเล้าข้าวครับ นะครับ บริเวณเขาเอิ้นว่าเดินบ้านเนาะก็จะมีการปลูกพืช ปลูกมะละกอไว้สำหรับกินเองนะครับ เป็นลักษณะ ปลูกพืชสำหรับไปกินในเฮือนซานครับครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเล้าข้าวนะครับ หรือว่า เอิ้นช้างข้าวเนาะส่วนมากนะครับ ก็จะมี ครกมองนะครับครกมองที่ไว้สำหรับตำข้าวนะครับ อยู่ข้างเล้านะครับ ซึ่ง เกือบทุกบ้านหรือว่าบ้านหลังที่มีฐานะค่อนข้างที่สิดีก็จะมีครกมองเป็นของตัวเองครับนี่ครับก็จะมีการตำข้าว ทุกมื้อครับ ก็จะเป็นกิจวัตรประจำที่ทางอีสานคุ้นเคยนะครับ ซึ่งครกมองนี่นอกจากจะไว้ตำข้าวสารแล้วนะครับ ยังใช้สำหรับเฮ็ดข้าวเม่านะครับ กรณีที่ หน้า เกี่ยวข้าวแรกๆมันจะชาวอีสานจะนิยมเฮ็ดข้าวเม่าครับ ก็จะเอา มาตำที่ครกมองนี่แหละครับ เดี๋ยวสิลองสาธิตการใส่ครกมองให้เบิ่งครับ เนี่ยครับ จะเป็นการเหยียบหาง เขาเรียกว่ากระดกเนาะ แล้วก็ใส่ให้แรง ที่หล่นลงนี่ไปกระแทกเม็ดข้าวครับ ก็จะได้เม็ดข้าว แล้วก็เอามาฟัดออกครับ ก็จะได้ข้าวกินไปทุกมื้อทุกมื้อครับ ครับ โดยลักษณะการอยู่อาศัยของคนอีสานนะครับ ก็จะมีการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งจะมีการปลูกบ้านลักษณะ ที่เอิ้นว่าคุ้มนะครับ เป็นคุ้มๆ อันนี้คุ้มหนึ่งก็จะประมาณห้าหลังหกหลัง แล้วแต่คุ้มน้อยคุ้มใหญ่ครับ หรือเป็นสิบ หรือยี่สิบก็ได้ ส่วนมากก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มพี่น้องครับ เนี่ยครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะ อ่า อยู่เป็นกลุ่มๆนะครับ อาจจะอยู่ห่างกัน แต่ว่าก็บ่มีการ สร้างรั้วรอบขอบชิดนะครับ ก็จะมีบ้านหลังเล็กหลัง ใหญ่หรือหลังขนาดกลางแตกต่างกันไปแล้วแต่ฐานะของบุคคลครับ โดยทุกหลังก็จะมีเล้าข้าวเป็นของตัวเองครับ นี่ครับ บ้านหลังๆก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับก็จะมีการเอาเขาเอิ้นว่าฝาเช็ดด้วยไม้ไผ่นะครับเนี่ยครับ ครอบครัวที่สร้างใหม่ก็จะมีบ้านหลังเล็กประมาณเนี้ยครับ ส่วนเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งบ้านหลังเขาเอิ้นว่าเรือนใหญ่เนาะหลังหลักของคุ้มก็จะเป็นอาจจะเป็นเรือนพ่อแม่เรือนผู้ที่อ่าเพิ่นมาอยู่ก่อนซี้ครับก็สิมีค่อนข้างมีฐานะจักหน่อยครับหลังพ่อหลังแม่นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นค่อนข้างที่สิสมบูรณ์ครับ โดยหลักๆแล้วก็ทางอีสานเนาะครับอ่า ลูกๆที่ออกจากบ้านหลังใหญ่นี่ก็จะไปปลูกเรือนอยู่ด้านข้างๆของพ่อของแม่จั่งซี้ครับ ก็จะมีเทศกาลมีกิจกรรมอิหยังก็สิมาโฮมกันอยู่เรือนหลังใหญ่ครับสำหรับคนที่เคยอยู่บ้านหลังแบบนี้นะครับที่อายุค่อนข้างอ่า สามสิบสี่สิบ ปีขึ้นไปอาจสิคุ้นชินกับลักษณะบ้านแบบนี้ครับแล้วก็คุ้นชินกับวิถีชีวิตการใช้ เรือนซานหรือว่ากิจกรรมที่ทางอีสานได้เฮ็ดกันซึ่งก็ปัจจุบันเนี่ยบางแห่งก็ยังมีอยู่ครับ ครับโดยเรือนอีสานที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเรือนอีสานที่ทาง พระธาตุนาดูนนะครับได้เก็บรวบรวมไว้แล้วก็มาจัด แสดงนะครับที่พระธาตุนาดูนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของ พุทธมณฑลอีสานนะครับแล้วก็มีการดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับเป็นบ้านไทยเรือนอีสานอีหลีที่ ถูกรักษาไว้เป็นอย่างดีครับผู้ผู้ที่สนใจนะครับสามารถมาเยี่ยมชมหรือว่ามาศึกษาได้ที่พระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ